สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องโททาน ภัตตาคารเล่งหง ตำนานความอร่อยของอาหารแต้จิ๋วที่มีมากว่า 50 ปี สุขุมวิท 62
ครับ
อือฮึ
มาพบกันครับ
ครับพี่
นะฮะในเบรกที่2น้องเก่งนะครับก็ต้องบอกว่าน้องเก่งมาช่วยเรานะครับตรงนี้
ครับผม อือฮึ
นะฮะเป็นพิธีกร เป็นพิธีกรคู่กับพี่หมอแล้วดีใจมากนะครับตรงนี้แล้วก็หลังจากออกไป2-3
นี่
อาทิตย์แล้วนะฮะเป็นไงบ้างครับมีคนทักทายไหมมีคน
ครับพี่อือฮึ ก็ดีครับก็ดีก็อย่างน้อยก็ผมก็ได้แนะนำนะครับบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรเข้ามาในรายการเราหรือเขียนจดหมายมาในรายการเรานะครับปรึกษาพี่หมอนะครับเรื่องการซ่อมรถคืออย่างน้อยเนี่ยพี่หมอได้วิเคราะห์ได้ถูกต้องนะครับแล้วก็ตรงประเด็นนะครับแล้วก็แนวทางการแก้ไขที่ถูกแล้วก็
ก็ดีใช่ไหมฮะ ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ อ่า อ่า
ที่สำคัญเนี่ย
ครับ
ประหยัดสตังค์
ประหยัดตังค์
ครับ
ช่างไม่หลอกไม่ฟันไม่ต้มไม่ตุน
ครับ อือฮึ
แน่นอน
ใช่
<laughs> ตรงนี้
<laughs> ครับผม
ก็แสดงว่าน้องเก่งเนี่ย หลังจากออกรายการไปแล้วเนี่ยน่าจะตอบปัญหา
อือฮึ
เรื่องรถยนต์ได้บ้าง
อือฮึ เป็นผู้ก็คงจะเป็นตอนนี้กลายเป็นแบบผู้ช่วยหมอแล้วครับเป็น
ตรงนู้นนะตามประสบการณ์
<laughs> บุรุษพยาบาล
ผู้โรงพยาบาล
<laughs> ผู้ช่วยหมออีกทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่
ก็ดีนะ
ฮะ
พูดถึงนะเราจริงๆแล้วเนี่ย
ครับอือฮึ ครับก็ได้ประสบการณ์อย่างพี่หมอตอบคำถามเนี่ยสิ่งที่ผมไม่รู้ผมก็ได้ฟังไปถ่ายทอดให้
เรื่อง เออ
คนที่ถามผมได้นะฮะผม
เออ นะ
ก็รู้ไม่มากใช่ไหมครับได้ทำรายการนี้ก็ได้รู้เรื่องเล็กๆน้อยๆแม้ทั้งจนถึงเรื่องใหญ่ๆที่เกี่ยวกับปัญหาของรถยนต์นะครับที่
ใช่ใช่ ครับ อืม ใช่ ใช่นี่แหละก็ต้องบอกว่า
ครับ
รถยนต์เนี่ยเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นปัจจัย
ครับ
นะฮะปัจจัยที่5แล้ว
ครับ
มันค่อนข้างที่จะต้อง
อือฮึ
เอามาดูแลเขาอย่างดี
ครับพี่
นะครับเขาก็เหมือนกับคนนั่นแหละนะครับเขาก็พาเราไปถึงที่
ฮะ อ่าฮะ
พาไป
ครับ
ได้ตลอดรอดฝั่ง
ครับพี่
นะครับเดี๋ยวนี้จะไปเดินไปเหรอโอ้โหแดดก็ร้อนฝนก็ตก
อืม
หนาวก็หนาว
ครับ
นะฮะเมื่อไหร่จะถึง
ครับ
สมัยก่อนขี่ม้า เกวียน
อือฮึ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ครับรถยนต์นะฮะเรากินอะไรดีเราก็สุขภาพแข็งแรงดีเครื่องยนต์
นะฮะ ก็ต้อง
รถยนต์กินอะไรดี
อือฮึ
นะครับเขาก็มีอายุการใช้งานยืดยาว
นี่ นี่เลยครับต้องกินนี่เลยนี่
นะครับ <laughs> โทษเท้า
โซทาวเรานะเครื่อง
<laughs> น้ำมันเครื่องนะฮะน้ำมันเครื่องจริงๆครับถ้าเป็นสิ่งที่เข้าไปในระบบของเครื่องยนต์แล้ว
ครับ
ถ้ามันดีมันก็ตลอดรอดฝั่ง
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ดีเซลหรือน้ำมันแก๊สโซลีนหรือว่าเบนซิน
ครับ
เนี่ยพวกเนี้ย
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเติมแก๊สโซฮอล์95 อยู่แล้วไปเติม E20 ทั้งๆที่เขาห้ามเติม
อือฮึ อือฮึ
มันก็ไปไม่ได้
ครับ
นะฮะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเนี่ยแหละที่น้องเก่งมาทำตรงเนี้ยก็ต้องบอกว่าดีแล้วฮะก็ช่วยผมขยายในสิ่งที่ดีให้กับ
อือฮึ ครับ
ท่านที่มาถามนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมด้วย
อือฮึ ครับผมพี่ฮะ
ตรงเนี้ย ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจฮะที่มีศิษย์น้องอำนวยสินนะครับได้มาช่วยอีกแรงหนึ่งจริงๆแล้วพี่หมอคนเดียวนี่ก็โอ้โหค่อนข้างที่จะเหนื่อยๆอยู่เหมือนกัน
ครับ งานเยอะครับพี่หมองานเยอะ
<laughs> ครับ นะฮะก็บอกว่าวันนี้เรามีสิ่งที่บอกว่าใกล้ตัวเราด้วยนะครับที่บอกไว้ต้นรายการน้องเก่ง
ครับพี่ อืมฮะ ครับ
ว่าใกล้ตัวเราด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแปลงนิสัยนะฮะผมเองก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนิสัยนะครับหลังจากที่ได้อ่านตรงนี้แล้ว
อือฮึ
ได้อ่านทาง social network ตรงนี้ตรง
อือฮึ
ทางที่ข้อมูลนะที่เราจะให้ไปเนี่ย
อืม ครับ
ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงกันบ้าง
ครับผม
นะครับเพราะว่าคนไทยเราไม่ได้ปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนต้น นะฮะมาปลูกฝังกันตอนปลายๆเนี่ยมันก็กลายเป็นนิสัยเดิมๆนะฮะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการขับรถผิดกฎระเบียบ
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะฮะทั่วไปบนท้องถนน
อ่าก็
<laughs> แต่ใกล้ตัวไหม
แล้วก็ขับรถยังไงให้มีมารยาทไม่มีมารยาท
ใช่ไหม เนี่ยครับ
อือฮึ
คือเอาระดับแรกเลยดีกว่าน้องเก่งนะก็คือเราคุยกันโดยไม่มีสคริปต์นะฮะเราคุยกันด้วยประสบการณ์
ครับพี่ อือฮึ ครับ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะมีประสบการณ์น้องเก่งก็อาจจะมีประสบการณ์
อือฮึ
ผมก็จะมีประสบการณ์อาจจะมีประสบการณ์แตกต่างกันไป
ครับพี่
นะครับประเพณีคนไทยก็คือการยกมือไหว้
อือฮึ
ถูกไหมฮะตรงนั้นมีการขับรถปาดหน้าหรือว่ามีการขับรถที่เสียมารยาท
ถูกครับ อือฮึ
นะฮะผมเองผมยกมือไหว้เขานะ ฮะผมก็ขอโทษเขาหรือขอโทษเขาหรือยกมือไหว้เขานะครับถือว่าผมผิด
อืม อือฮึ
ตรงนั้นนะครับก็เรื่องทุกอย่างมันก็จะไม่เกิดขึ้นตามหน้าหนังสือพิมพ์ตามข่าวที่มีการยิงกันที่มีการไล่ฟันกันแทงกัน
ทะเลาะกันอือฮึครับพี่
นะฮะทะเลาะเบาะแว้งกันทั้งที่มีลูกมีเมียมีครอบครัวอยู่ในรถด้วย
อือฮึ ครับ
เนี่ยแหละครับผมบอกว่านี่คือหนึ่งในกฎระเบียบของที่เราทำผิดกฎระเบียบกัน
ครับ
ถูกไหมฮะตรงนี้น้องเก่งที่ว่าบอกว่ามันต่อเนื่องมาถึงการทะเลาะวิวาท
อือฮึ อือฮึ อือฮึก็
นะฮะในการขับรถบางทีรถเขาเรียง ตามแถวนะฮะตามมารยาทก็คือเส้นทึบ
อือฮึ อือฮึ
นะฮะห้ามเบียดเข้า
อือฮึ
นะครับ
ไม่ยอมต่อคิว
ไม่ยอมต่อคิวใช่ไหมฮะเหมือนต่างชาติ
ไปแซงออกข้างหน้าอือฮึ ไปรอจังหวะว่ารถคันไหนช้าเสียบตรงนั้นนะฮะ
ต่างประเทศนะฮะเขาไม่มีหรอกครับมารยาทอย่างนี้
อือฮึครับ
นะครับเมืองไทยมีครับ <laughs> เมืองไทยมีครับ
เป็นเรื่องธรรมดานะ
ตรงเนี้ย นะฮะ
นะฮะ
สังเกตดูนะฮะผมว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ขับรถเนี่ยต้องเคยเห็นแน่นอน
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ต้องเคยเห็นแน่นอนตรงเนี้ยคือไม่ได้ไปเรียงนะฮะตามมารยาทที่เขาต่อแถวกันที่จริงอยู่คุณรีบคนอื่นเขาก็รีบ
อือฮึ
นะฮะ ผมก็รีบ
อือฮึ
คุณก็รีบแต่ว่าตามมารยาทแล้วคุณมาที่หลังคุณก็ต้องต่อแถว
อือฮึ
ใช่ไหมตรงนี้
ยิ่งไปแทรกก็ยิ่งทำให้ช้าเข้าไป
ยิ่งทำให้ช้าแล้วเกิดเหตุขึ้นมาปักนะฮะ
ครับไม่ยอมกัน
ปะทะ ชนกัน
อือฮึ
นะฮะเฉียวชนกันอ้าวไอ้ความจำเดิมๆความคิดเดิมๆที่คิดว่าจอดอยู่ตรงนั้นแหละห้ามเคลื่อนย้ายต้องรอประกัน ตายไหมทีนี้ถามว่า
เสียเวลาด้วย
คนที่รออยู่ข้างหลังอีกเพียบ
ใช่
นะฮะ
เสียเวลา
ใบขับขี่คุณได้มาจากอะไรซื้อมาแน่นอน
อือฮึ
นะฮะผมไม่ว่าคนที่อยู่ในแถวผมว่าคนที่อยู่นอกแถว
ครับพี่
นะตรงนี้มันเป็นสิ่งที่น่าจะละอายใจ
ครับ
นะครับตรงนี้นะน้องเก่งนะ
อยู่ที่เราเจตนาหรือไม่ได้เจตนาแต่ส่วนใหญ่ก็
ครับ
รู้อยู่แล้วขับรถก็ต้องทำอย่างนั้นก็ต้องเจตนาก็
ต้องเจตนาอยู่แล้วจะบอกว่าไม่เจตนาเนี่ยคงจะฟังไม่ขึ้น
คนต่าง คือคนรีบแล้วก็คือเหมือนก็อย่างที่ว่าพี่รถเยอะขึ้นใช่ไหมครับพี่ก็อย่างหาโอกาสจะมีรถ
ครับ ใช่
ทิ้งจังหวะไป สุ่มเอาวัดดวงเอา
ครับ ถ้ามีเหตุ
เพื่อความเร็ว
ถ้าสมมติเอาอย่างนี้น้องเก่งถ้ามีเหตุจำเป็นนะครับอย่างเช่น
อือฮึ
ลูกเมีย
ครับ
อาจจะไม่สบายอยู่ในรถต้องรีบไปโรงพยาบาล
ครับ อือฮึ
หรือว่าภรรยาจะคลอดลูกหรือว่ามีเหตุอะไรที่ฉุกเฉิน
อือฮึ ครับ ครับ
อาจจะต้องเปิดกระจก
ขอทาง
นะครับ
อือฮึ
ขอทางเขา
ครับ
นะครับหรือให้คนลงไปบอกนะฮะไปบอกเขาแต่ตรงนั้นต้องเปิดไฟฮัสซาร์ดเอาไว้เปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้
ครับพี่ ครับพี่
นะครับก็ไปขอเขาผมว่านิสัยคนไทยให้อยู่แล้ว
ครับ
ผมก็ให้นะครับตรงนี้ถ้าเป็นผมผมก็ให้ถ้าผมต่อแถวอยู่แล้วคุณมีเหตุฉุกเฉินงี้มาแค่เปิดกระจกยกมือ
อืม ครับ
เขาก็ให้แล้วนะครับตรงนี้ไม่ใช่ว่ากระจกฟิล์มมืด
อ่าฮะ ครับพี่อือฮึ
ดำปิดปีมาถึงมาแทรก
ครับ
แล้วก็เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
กลายเป็น
ไม่ใช่ตรงนี้อย่างเดียว
ครับพี่
นะครับมีอีกหลายอย่าง ที่ผิดกฎจราจร
ครับ
ตรงนี้นะครับไฟแดง
อือฮึ
ตรงนั้นก็มีส่วนไฟเหลืองไปไฟเหลืองเนี่ยเขาให้หยุดแล้ว
อือฮึ
ไม่ใช่ไฟเหลืองให้ไปนะครับ
ครับพี่ ให้เตรียม
ไฟเหลืองให้เหยียบคันเร่ง
อื
ไม่ใช่นะครับความจำผิดนะฮะถ้าเกิดมอไซค์เนี่ยเขาเร็วกว่ารถยนต์แน่นอนนะฮะตรงนั้นเขาพุ่งออกมาเลยเนี่ย
อฮึ อือฮึ ใช่ เตรียมแล้วอือฮึ
นะครับก็ตูมฮะคุณทั้งเสียเวลาทั้งเสียเงิน
อือฮึ
ทั้งเสียทรัพย์
ครับผิดอีก
นะฮะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าผิดแน่นอน นะครับเต็มๆไฟเหลืองนี่ผิดแน่นอนนะครับถ้าไปชน
ครับ
รถเขา
อือฮึ
นะครับเพราะว่าเขาไฟเขียวนะครับตรงนั้นผิดแน่นอนโอ้ยังมีเยอะแยะ
ครับ ครับพี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะต้องบอกว่ามารยาททั้งผมนะฮะทั้งน้องเก่ง
อือฮึ
แล้วก็ทั้งท่านผู้ชม
ครับ
นะครับเรามาช่วยกันดีกว่านะครับเราไม่บอกว่าใครผิดใครถูก
ครับผม อือฮึ
เราไม่บอกว่าใครขับรถกดตามกฎจราจรไม่ดีหรือว่าไม่ตามกฎจราจรเราไม่พูดกันดีกว่า
ครับพี่ คิดถึงใจเขาใจเราครับพี่เราไปทำเขา
เราพูดถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เราไปทำเขาต้องรู้สึกว่าเขาก็ไม่พอใจเขาโกรธได้นะใครมาทำกับเราเราก็โกรธมันก็เหมือนกันก็กลับกันไป
นะครับ อ่า ใช่ ใช่เมื่อโกรธเหมือนกันที่ว่าเกิดการ
ครับ
ทะเลาะวิวาทแล้วก็ มาตามด้วยอาชญากรรม
ครับพี่อือฮึ
นะฮะตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าขอเลยครับนะฮะ
ครับ
ผมคนหนึ่งผมก็ขอแก้ไข
มีมารยาทในการขับรถ
นะฮะตรงนี้
ทำนะคิดถึงว่าเขาจะรู้สึกยังไงถ้าเราทำอย่างนั้นเขาเหมือนกันครับ
นะครับ ครับ แล้วก็บีบแตรนะฮะบีบแตรเพิ่มอีกนิดนึงบีบแตรก็เอาเฉพาะที่จำเป็น
ครับ
นะครับไม่ใช่เมืองจีนนะฮะเมืองไทยคือนิสัยบีบแตรก็หมายถึงว่ามีการ หมั่นไส้กันแล้วไม่พอใจกันแล้วนะครับก็ขอร้องนะฮะเรื่องบีบแตรเอาสิ่งที่จำเป็นจริงๆและก็เป็นสิ่งที่ฉุกเฉินจริงๆ
ไม่พอใจ อือฮึ ครับ ครับ
นะครับใช้แตร
ครับ
นะครับมารยาทคนไทยไม่เหมือนกับคนจีนนะฮะวันนี้พี่หมอนะฮะก็เอารถมาให้ซ่อม
ครับพี่
นะฮะก็คือของท่านผู้ชมนั่นแหละก็คือบอกว่าเป็นรถตัวโหเป็น10
ครับ
ล้านเลยวันนี้
อ๋อ
นะฮะเป็น SL นะครับเป็นรถสปอร์ต
พี่ครับ
SL
อื
500 นะครับก็ตัวก่อนโฉมปัจจุบันนะครับตัวนี้
ม อืม
W230 นะฮะก็ถือว่าเป็นรถที่
อืม นี่เฉพาะทางพี่หมอเลยเบนซ์เนี่ยอืมครับพี่
ก็ได้หมดรถญี่ปุ่นยิ่ง
ครับ อืม
สบายๆเพราะว่ามันไม่ยากอะไรกับเบนซ์อยู่แล้ว
ครับพี่
นะยิ่งเป็นเบนซ์เนี่ยมันก็เป็นหมอเฉพาะโรคอยู่แล้วแต่ก็ยิ่งง่าย
อืม <laughs> แล้วอาการของผู้ป่วยเป็นไงครับพี่วันนี้
นะครับ อาการก็คือมันหอบนะฮะเวลาจอดติดไฟแดงมันวูบวาบวูบวาบแล้วก็กินน้ำมันเยอะเขาบอกอยู่ประมาณสัก3
อืม อืม
กิโลลิตร
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมประมาณ3 กิโลลิตรก็ถือว่าเยอะมากตรงนี้ฮะถือว่าเยอะมากนะครับแต่ว่ารถท่านผู้ชมไม่ค่อยได้ใช้
โอ้โห เยอะครับ อืม
เนี่ยก็เป็นอะไรที่อาจจะโดนหนูกัดก็ได้ <laughs> ตรงนี้
หึหนูกัดกัดอะไรครับพี่
หนูกัดสายไฟ หรือว่าจะถามเครื่องสั่นไหมก็บอกไม่สั่นแต่หอบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะอาจจะเป็นหนูกัดสายไฟหนูกัดสายแวคคัมหรือว่าอาจจะเป็นพวกไอตัวแอร์โฟสกปรกหรือว่าลิ้นปีกผีเสื้ออาจจะไม่ใช้งานนาน
ครับพี่ ครับ
นะอาจจะตาย
อืมครับ
แล้วทำให้การ balance น้ำมันกับอากาศอาจจะไม่ผสมอาจจะไม่ balance กัน
อ๋อครับพี่
ก็เลยกลายเป็นว่ากินน้ำมันอาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งอาจจะ
อืม
หนาเกินไปไม่ว่าอากาศหรือน้ำมัน
ครับ ครับ
นะตรงนี้ต้องเอาคอมพิวเตอร์ไปจับดู นะครับ
อืมก็เป็นซะ
ก็เดี๋ยวไปซ่อมกันดีกว่า
ครับไปดูกันครับพี่
ตรงนี้นะน้องเก่งนะ ว่าตัว SL ตัวนี้
ครับ
อาการเป็นยังไงซ่อมยังไงนะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ครับ อืม
นะครับเดี๋ยวพี่หมอจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปซ่อมกันเลย
ไป ได้ไม่ยากไปดูกันครับพี่
นะครับไปกัน
วันนี้รายการ Speed Car Clinic จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับสุดยอดรถสปอร์ต จากค่าย Mercedes-Benz อย่าง SL 500 กันค่ะ ความโดดเด่นของสปอร์ตคาร์คันนี้จะเป็นยังไง เราไปติดตามชมกันค่ะ Mercedes-Benz SL 500 Generation ที่ 5 ในสายการผลิตของซีรีส์ SL เปิดตัวครั้งแรกในปี 2002 โดดเด่นด้วยรูปโฉมของรถสปอร์ตคูเป้ที่มีความพิเศษตรงที่ใช้หลังคาแบบ hardtop มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 500 cc ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ระบบช่วงล่างที่ทำให้รถยึดเกาะถนนและทรงตัวได้อย่างดีเยี่ยม รวมถึงระบบดิสเบรก ABS และกระจายแรงเบรก EBD ที่มีประสิทธิภาพในการเบรกได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย 8 จุด ซึ่งนอกจากรุ่นที่ผลิตจากโรงงานแล้ว ยังมีรุ่นที่ผลิตจากสำนักแต่งอย่าง AMG อีกด้วยนะคะ โดยเปลี่ยนขนาดของเครื่องยนต์ 5,400 ซีซี ใช้ชื่อว่า SL55 AMG ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนได้ยุติการผลิตลงในปี 2008 ค่ะ
W230 ตัวนี้นะครับ ก็อาการหอบๆนะฮะแต่จริงแล้วมันไม่หอบอย่างเดียวครับมีไฟ engine โชว์มีรูปเครื่องยนต์โชว์